สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะ ดิฉันมีปัญหาสิวเรื้อรังมานาน หลังจากสิวหายก็มีรอยแผลเป็น รอยหลุมสิว รอยด่างดำ ผิวไม่เรียบเนียน เป็นหลุม เป็นบ่อ ไม่สวยเลยอะค่ะ ตอนเนี้ยกลุ้มใจมากเลยอะค่ะ จะทำยังไงดีคะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ คือตอนนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์ก้าวหน้าไปมาก เรามีคำตอบในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ สำหรับปัญหาเรื่องผิวหน้าที่เป็นหลุมเป็นบ่อไม่เรียบเนียน รอยแผลเป็นจากสิว เรามีเครื่องมือที่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องผิวหน้าไม่เรียบเนียนได้ครับ คือเครื่อง MOSAIC เลเซอร์ครับ เครื่องนี้สามารถแก้ไขปัญหาผิวไม่เรียบเนียนให้เรียบเนียนได้ครับ ภายในระยะเวลาอันสั้น มั่นใจได้ถึงความปลอดภัย เนื่องจากเครื่องเลเซอร์นี้ได้ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยา ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศไทยครับ มีใช้กันอย่างแพร่หลายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลี ปัจจุบันโรงพยาบาลพระราม 9 เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกที่มีเครื่องเลเซอร์ MOSAIC ใช้อย่างเป็นทางการด้วยครับ
ดีใจจังค่ะ คุณหมอช่วยอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่อง MOSAIC หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับเครื่องเลเซอร์ MOSAIC ให้ฟังนะครับ MOSAIC คือเครื่องเลเซอร์ที่ได้รับการคิดค้นใหม่เพื่อใช้ในการรักษาแก้ไขปัญหารูขุมขนกว้าง ผิวขรุขระไม่เรียบเนียน รอยแผลเป็นจากสิว รอยแผลเป็นจากการผ่าตัด ตลอดจนปัญหาฝ้า กระ รอยด่างดำ รอยหมองคล้ำ ริ้วรอยแห่งวัย ซึ่งได้ผลดีกว่าเลเซอร์แบบเดิมๆที่เคยใช้กันมานะครับมีผลงานการคิดค้นและวิจัยทางการแพทย์ถึงประสิทธิภาพการรักษาจากสมาคมศัลยศาสตร์เลเซอร์แห่งประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลี ว่ามีประสิทธิภาพในการรักษา สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวทั้งหญิงและชายในทุกช่วงอายุด้วยครับ
คุณหมอคะ เครื่องเลเซอร์ MOSAIC เนี่ยมีหลักการทำงานอย่างไรบ้างคะ
เทคโนโลยีเลเซอร์ MOSAIC นี้นะครับก็เป็นการสร้างผิวให้เกิดใหม่โดยการใช้แสงในช่วง mid infrared ลงไปที่ชั้นผิวหนังแท้แล้วเกิดการเหนี่ยวนำทำให้เกิดการสร้างเส้นใยคอลลาเจนอิลาสตินใหม่จึงกระตุ้นการสร้างผิวใหม่ให้เกิดขึ้นได้อย่างถาวรครับความละเอียดในการปล่อยคลื่นแสงอยู่ในระดับพิกเซลคล้ายกับการแก้ไขภาพในจอคอมพิวเตอร์หรือกล้องถ่ายรูปครับซึ่งให้ความละเอียดและความคมชัดมากดังนั้นปัญหาผิวต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กจุดใหญ่ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยเครื่องนี้ครับ นอกจากนี้ผู้ป่วยก็ไม่ต้องพักฟื้นหลังการรักษานะครับสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันทำงานได้ตามปกติครับซึ่งต่างจากวิธีเดิมๆที่ต้องมีการดูแลผิวหลังทำนานนับเดือนเชียวครับ ใช้เวลาในการรักษาก็ไม่นานนะครับ ประมาณ 30 นาที นอกจากนี้เครื่องเลเซอร์ MOSAIC ยังสามารถรักษาได้ทุกสภาพผิวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อก่อนและหลังการรักษาให้ฟังนะครับ รูปทางขวาคือตัวอย่างของผิวที่ได้รับการรักษาด้วยเครื่องเลเซอร์ MOSAIC นะครับ หลังจากทำการรักษาจุดเล็กๆในตำแหน่งต่างๆที่โดนแสงเลเซอร์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและเหนี่ยวนำทำให้เซลล์รอบข้างเกิดการสร้างเซลล์ผิวใหม่ที่ดีเกิดขึ้นครับ กระบวนการทั้งหมดนี้อยู่ในชั้นหนังแท้ซึ่งเป็นชั้นที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างผิวใหม่และมั่นใจได้ว่าจะไม่มีรอยแผลหลังจากการรักษาด้วยเลเซอร์นะครับภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากการรับการรักษาครั้งแรกก็จะสามารถสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงการตอบรับของผิวใหม่ที่เกิดใหม่ได้อย่างชัดเจนด้วยครับ 3 วันหลังทำการรักษาแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในชั้นหนังแท้ 7 วันหลังทำการรักษาแสดงให้เห็นถึงการสร้างเซลล์ผิวใหม่ในชั้นหนังแท้หลังจากนั้นผิวจะค่อยๆเรียบเนียนหลุมรอยขรุขระรอยแผลเป็นก็จะค่อยๆเต็มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ 3 เดือนต่อมา
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อ้าวสวัสดีครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ดีใจจังเลยค่ะ หลังจากการรักษาด้วยเครื่อง MOSAIC เลเซอร์แล้ว ครอบครัว แฟน เพื่อนๆ คนรอบข้างของดิฉันนะคะ แปลกใจแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หน้าสวยใสเรียบเนียนขึ้น ไม่มีหลุมสิว ไม่มีรอยขรุขระ รอยย่น รอยแผลเป็นที่หน้าอีกแล้ว ใครๆก็ชมว่าหน้าสวยใสดีด้วยนะคะ แต่งหน้าก็ง่ายด้วยค่ะ ขอขอบคุณหมอมากเลยนะคะ และดิฉันก็จะแนะนำสิ่งดีๆนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ